แสดงน้ำใจต่อกัน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะอ่ะอุปนิสัยคุณครูให้ข้อที่หนึ่งเลยให้เด็กๆได้เห็นว่าเอกลักษณ์ของคนไทยข้อที่หนึ่งอุปนิสัยเอาอ่านต่อเลยอุปนิสัย หลักธรรมคำสอน หลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีอิทธิพลนะคะในการอบรมสั่งสอนให้เรามีอุปนิสัยที่แตกต่างกับชาติอื่นเพราะว่าในโลกนี้ไม่ใช่มีแต่ศาสนาพุทธแต่มีศาสนาอะไรอีกศาสนาอื่นๆเช่นศาสนาอะไรคะ ปาวลิต นอกจากศาสนาพุทธแล้วเรามีศาสนาอีกใครคะลูก
ครับไปทำบุญ
ศาสนาอะไรอีกคะลูก ที่เราเคยรู้มามีศาสนาอะไรอีกคะ
วัฒนธรรม
ศาสนาคริสต์นะคะศาสนาคริสต์มีพระเยซูมีคริสตศาสนาอ้าวมีศาสนาอะไรอีก ศาสนาอิสลามนะคะศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าคนไทยเราก็จะมีอุปนิสัยที่แตกต่างกับชาติอื่นเพราะการนับถือศาสนานี่เองนะคะเช่นการเคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่ การให้อภัยซึ่งกันและกัน ทำให้คนไทยมีอุปนิสัยที่ดีงามและก็มีความโดดเด่นไม่เหมือนกับชาติอื่นนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นชาติไทยของเรานะคะอ้าวรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเห็นไหมคะเด็กๆรู้จักเคารพผู้ใหญ่คำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือเคารพผู้ใหญ่นะคะไม่ใช่ไปเกลี้ยกล่อมเอากับผู้ใหญ่หรือไม่เราแสดงความไม่เคารพเพราะฉะนั้นนี่เป็นเอกลักษณ์นะคะข้อที่สอง ข้อที่สองสังคมนะคะข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่าอุปนิสัย เอาอ่านพร้อมกันเลยลูก
สังคม สังคมของไทยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิต งานบุญต่างๆจะถูกจัดขึ้นที่ วัดทำให้ประชาชนในท้องถิ่น
อ้าวสังคมนะคะ ของไทยมีวัดเป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตงานบุญต่างๆจะถูกจัดขึ้นที่วัดทำให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ย ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันและก็วัดยังเป็นศูนย์รวมของความสามัคคีและเป็นสมบัติส่วนรวมของชุมชนที่ทุกคนต้องช่วยกันดูแลรักษาเพราะฉะนั้นเป็นไงคะลูกวัดก็จึงเป็นทำมีกิจกรรมต่างๆนะ ให้เราได้ ได้อะไรล่ะ ได้ร่วมกันเช่นกิจกรรมวันอะไรล่ะ วันสงกรานต์ใช่ไหมวันขึ้นปีใหม่ เราก็จะไปทำบุญกันที่วัดนะคะแล้วก็มีการละเล่นต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คนไทยเรานั้นมีสังคมที่เกี่ยวพันกันในเรื่องของการจัดกิจกรรมในชุมชนที่วัดนะคะวัดเป็นศูนย์รวมการดำเนินชีวิตของคนไทยอ้าวหยิบสมุดขึ้นมาเขียนหัวข้อแล้วก็เขียนไปทีละข้อนะคะตอนท้ายเราจะได้สรุปเลย นะคะ อ้าววัดนะคะไม่ว่าวัดภาคเหนือวัดภาคกลางวัดภาคใต้ วัดแต่ละชุมชนของเรานั่นก็เป็นอะไรคะลูก เป็นเรื่องที่ชุมชนได้ทำร่วมกันนะคะ อ้าวเด็กๆเขียนหัวข้อไปด้วยนะคะจะได้จบพร้อมๆกับคุณครูนะคะในเรื่องของเอกลักษณ์ของคนไทยวัดนะคะไม่ว่าวัดที่ไหนก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยนะคะ วัดจะสวยหรือวัดจะไม่สวย เราก็ได้ชื่อว่านะคะเป็น สถานที่ที่ให้เราได้พบปะได้จัดกิจกรรมร่วมกันเอาข้อที่สามการศึกษาอ่านพร้อมกันก่อนลูกการศึกษา
การศึกษา
การศึกษาของคนไทย
การศึกษา ของคนไทยในอดีตจะมีวัดเป็นสถานศึกษาเปรียบเหมือนโรงเรียนในปัจจุบัน โดยมีพระสงฆ์เป็นครู
อ้าวข้อที่สามนะคะการศึกษานะการศึกษาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียกได้ว่าคนไทยเรา คนไทยเราเนี่ยไม่มีโรงเรียนแต่มีวัดเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายก็จะไปศึกษาเรียกว่าไปเรียนที่วัดไปเรียนกับพระสงฆ์นะคะส่วนผู้หญิงก็จะเรียนการบ้านการเรือนอยู่กับพ่อแม่กับครอบครัวเพราะฉะนั้นพระสงฆ์เปรียบเสมือนอะไรลูกเป็นครูของนะคะเป็นในเรื่องของดูแลด้านการศึกษาในยุคยุคนั้นเพราะฉะนั้นวัดก็เป็นสถานศึกษาของเด็ก ชายในอดีตนะคะวัดก็มีการสอนให้เรียนรู้แล้วก็นำมาเป็นปฏิบัติก็กลายเป็นคนที่สมบูรณ์นะคะปัจจุบันนี้วัดก็ยังเข้าไปเกี่ยวข้องเช่นเด็กๆเข้าค่ายพุทธบุตรเห็นไหมเราไปฝึกในเรื่องของอะไรลูก ศีลธรรมในเรื่องในเรื่องของการปฏิบัติสิ่งที่ดีงาม เพราะฉะนั้นนะคะ เราเรียกว่าวัดเป็นศูนย์รวมจิตใจแล้วก็ยังฝึกในเรื่องของอะไรคะลูกในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กๆเมื่อถึงวันสำคัญทางศาสนาเราก็ยังไปร่วมกิจกรรมนะคะเด็กๆก็เข้าไปร่วมผู้ใหญ่ก็เข้าไปร่วมนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะโดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเมื่อฝึกฝนมากๆฝึกฝนบ่อยๆเข้าเด็กๆของคุณครูก็จะมี มีนิสัยนะคะมีความประพฤติที่ เรียกว่าเป็นเด็กที่มีคุณธรรมเด็กดีนะคะเด็กที่รู้จักนะคะรู้จักเคารพรู้จักกตัญญูเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของอะไรคะ การนับถือศาสนาพุทธ อ้าวข้อที่สี่ มาแล้วอ่านพร้อมกันลูกประเพณี
ประเพณี ประเพณีไทยบางอย่างมีความเกี่ยวเนื่องกับ
พระพุทธศาสนา
เช่นงานแต่งงาน
งานศพ งานวันลอยกระทง
เป็นต้น
อ้าวข้อที่สี่ประเพณีเอานักเรียนปลายทางก็จดลงไปด้วยนะคะข้อที่สี่แล้วประเพณีคนไทยเรามีประเพณีที่ดีงามที่สืบทอดมาจากเกี่ยวกับศาสนานะคะเช่น ประเพณีการทำบุญตักบาตรประเพณีวัน เข้าพรรษานะคะ ประเพณีที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นการแต่งงานใช่ไหม งานแต่งงานงานศพเด็กๆไปวัดไหมงานศพทำที่วัดใช่ไหมคะลูกเอางานบวชงานบวชนาคบวชเนนเราเรียกว่าอะไรคะ ประเพณีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเอามาดูสิ อ่าประเพณีเหล่านี้คงอยู่ในวิถีชีวิตของคนไทยจนเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของชาตินะคะ เรียกว่าประเพณีเหล่านี้เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยที่จะต้องมีกิจกรรมร่วมกับพระสงฆ์มีการนิมนต์พระมาที่บ้านในงานแต่งงานใช่ไหมคะพิธีแต่งงานที่บ้านหรือที่ไหนล่ะที่จัดเดี๋ยวก็ต้องมีพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องเป็นไงคะทำบุญตักบาตรฟังเทศน์ก่อนแล้วถึงจะทำพิธีนะคะรดน้ำสังอ้าวนี่ก็เป็นพิธีแต่งงานงานสวดศพเห็นไหมคะก็ต้องนิมนต์พระมาสวดบางครั้ง ปู่ย่าตายายเราเสียชีวิตอาจจะไว้ศพที่บ้านเราก็ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีใช่ไหมคะหรืออยู่ที่วัดเราก็ต้องไปทำพิธีเราเรียกว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งสิ้นนะคะงานลอยกระทงเห็นไหมก็เตรียมกระทงไปบูชา เมื่อก่อนเนี้ยเราบอกว่าไปบูชาพระ พระพระพุทธเจ้านะคะแต่ปัจจุบันนี้เราก็ยังมีแตกออกไปว่าเอาไปบูชา พระแม่คงคานะไปขอขมาเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าลอยพระประทีปก็คือลอยดอกไม้ นะคะธูปเทียนไป ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะการทำบุญตักบาตรเห็นไหมคะ การทำบุญตักบาตรสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นอะไรลูกประเพณีที่ดีงามของคนไทยเรานะคะ อ้าวข้อที่ห้านะคะ การกำหนดวันหยุดราชการเห็นไหมทำไมวัน วันเข้า